ความเห็นส่วนตัวผมเห็นควรสร้างกำแพงครับ นะครับเห็นควรสร้างกำแพงครับนะฮะสร้างกำแพง มันจะได้ไม่ลุกนะ เพราะนั้นชาวบ้านก็จะปลูกล้ำเข้ามาเป็นเพิงเข้ามาอะไรเข้ามามันลุกแล้วก็เดี๋ยวทะเลาะกัน เมื่อก่อนเนี้ย มันยังไม่มีกำแพง ไทยเราก็ไม่เป็นไรมันมาอาศัยอยู่บางทีจ้างคนงาน กัมพูชาเนี่ยมาปลูกข้าวทำข้าวมันก็มาปลูกกระท่อม บอกปลูกให้เฒ่าแก่เฝ้าที่นาให้ เดี๋ยวมันก็เอาญาติพี่น้องมาเป็น3หลัง4หลังคราวนี้มันยึดเลยนะฮะมันยึดเลยนะครับ สร้างไปเถอะครับนะ
เอาแล้วนะ
เราอย่าไปคำนึงถึงเลยครับว่าถ้าฮุนเซนหมดอำนาจแล้วสมรังสีขึ้นมามีอำนาจ หรือจะเตียบันขึ้นมามีอำนาจเนี่ยเราเอาว่าใครก็ได้มีอำนาจแต่เขาดีกับประเทศไทยเกรงใจประเทศไทยคบกันแบบพี่แบบน้องนะยังเปิดด่านทำมาค้าขายกันได้นะครับ เราไปคำนึงไม่ได้แล้วครับสมรังสี ยามที่มันไม่มีอำนาจมันก็จะดีกับประเทศไทยแต่มีอำนาจแล้วแม่อาจจะสะบัดซ้ายสะบัดขวา แย่กว่าฮุนเซนก็ได้นะครับ เราไม่รู้ครับเราไม่รู้นะฮะเพราะนั้นเนี่ย เราพิจารณาตามหน้าไพ่หน้างานดีกว่าถ้าใครดีกับเราก็คบกันใครไม่ดีกับกันก็ปิดด่าน นะครับปิดด่านไม่ต้องค้าขายกันนะครับ ใครที่มีอาชีพค้าขายข้ามแดนระหว่าง ไทยกับกัมพูชาก็ต้องหาช่องทางสำรองเข้าไว้นะครับ ต้องหาช่องทางสำรองเข้าไว้นะครับ เป็นอาชีพรองนะฮะเป็นอาชีพรองนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดปัญหาอีก ผมเชื่อว่าอย่างไงกัมพูชายังคาใจประเทศไทยครับ มันจะต้องเอาช่องอานม้านะตลาดช่องอานม้าหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยนะครับ จะต้องทะเลาะกันอีกจะต้องทะเลาะกันอีกครับแต่อาจจะทอดเวลายาวไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ไอ้กระบวนการปักปันเขตแดนในจุดที่โต้เถียงกันทะเลาะกันก็ต้องพูดคุยกันต่อไปครับ ที่จริงเนี่ยเราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วปักปันกันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะครับ แต่ว่ามันปล่อยปละละเลยไงปล่อยปละละเลยจนเขาเนี่ย ลุกเข้ามายึดครองพื้นที่เรานะครับ และแผนที่นี่เมื่อไหร่ กัมพูชาจะพูดภาษาคนรู้เรื่องก็ไม่รู้ จะเอาแผนที่1:200,000ซึ่งทั่วโลกเขาไม่ใช้กันแล้วลาวแผนที่ละเอียดละเอียด1:50,000ไม่เอานะ ท่านอย่าเพิ่งไปเครียดเลยครับเป็นเรื่องของบ้านเมืองนะครับผมก็ ชื่นชมรัฐบาลนะ รัฐบาลของ คุณอนุทินแล้วก็ทางผบ.เหล่าทัพนะครับทั้งผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศ และผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ ทุ่มเททำงานกันนะครับก็พวกเราต้องมีสูญเสียการรบต้องมีการสูญเสียนะครับ นายทหารเราก็สูญเสียชีวิตหลายนายนายตำรวจ ก็มีนะครับ ตำรวจได้รับบาดเจ็บ40กว่านายเสียชีวิตไป1นายทหารก็เสียชีวิตไป20นายบาดเจ็บเป็นร้อยเหมือนกันนะครับ ท่านไม่ต้องไปเครียดครับเอาตามหน้างานตอนนี้กลับมาอยู่บ้านได้ นะครับกลับมาอยู่บ้านได้นะครับ และอย่าเพิ่งซนเอารถไถไปไถเอาลูกระเบิดเข้าละนะ เจอตรงไหนเห็นดินมันมีพิรุธลอยลูกระเบิดลงก็แจ้งตำรวจครับเอาอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวบ่ายสองมาไลฟ์อีกทีนะบ่ายสองหรือบ่ายสามมาไลฟ์อีกทีนะฮะ ไลฟ์ช่วงไม่ยาวนะฮะไม่อยากจะ เก็บกู้วัตถุระเบิดนี่ผมว่า อีก2 เดือนก็ไม่จบนะ อีก2 เดือนก็ไม่จบนะเพราะมันบ้ายิงมาหมื่นนัดเนี่ยไอ้จรวด BM 21เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่า ตรงไหนมันระเบิดมั่งไม่ระเบิดบ้าง เรื่องทำกำแพงเดี๋ยวเรามาเรียกร้องกันอีกทีนะครับ มันจะได้จบจบสักทีกับเขมรนะครับ พระยังมีครับพระยังมีอยู่ครับพระ25พุทธศตวรรษนะครับยังมีอยู่นะครับแต่เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ครับ ของแท้แน่นอนครับพุทธาภิเษกเมื่อปี 2500 นะครับ เนี่ยนะครับ ผมไม่ลงการเมืองครับไม่ต้องกลัวฮะผมไม่ลงการเมืองครับไม่สมัครลงการเมืองครับ นะครับ พูดคำไหนคำนั้นนะครับไม่ลงการเมืองนะครับไม่ต้องกลัวจะไปสมัคร อ๋อมีคนเอารูปผมไปพาดหัวข่าวว่าจะลงเล่นการเมืองใช่ไหมไม่มีครับไม่มีครับ ไม่ลงเล่นการเมืองครับ ไม่รู้ใครเอาไปพาดหัวข่าว ไม่มีครับ มันมีเฟซปลอมผมนะ เฟซปลอมผมเนี่ย แล้วก็แม่มันเอารูปผมแล้วเอาชื่อผมไปเนี่ยผมก็เบื่อหน่ายไอ้พวกนี้จริงๆนะครับ ผมไม่ลงครับก็ขอเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยครับขอเป็นชาวบ้านขอเป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยนะครับคนเราพูดกลับไปกลับมา สับปรับมันเสียคนนะครับ ไม่เอาครับ เฟซปลอมผม หลายช่องเลยเอาชื่อผมไปทำมาหาแดกกันนะฮะ เอารูปผมไปนะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับ คนเราเนี่ยนะ ถ้าพูดแล้วมันไม่รักษาคำพูดนี่มันก็ลำบาก <laughs> นะครับ อันนี้ก็ไม่มีเวลาแล้วไม่ลงเล่นการเมืองเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ต้องทำงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ต้องทำงานนะครับประชุมเอกสารเยอะแยะไปหมดนะครับเครียดด้วยนะครับเครียดด้วยนะครับ เสาร์อาทิตย์ ว่างศุกร์เย็น ว่างก็เดินทางไปได้ไปถือศีลนะครับ แล้วก็ เว้นอาทิตย์หนึ่งว่างก็มาที่ไร่องุ่นเนี่ยนะครับมา ใช้ชีวิตสบายๆดีกว่าครับ อย่าไปโลภคนเราเนี่ยถ้าไม่รู้จักคำว่าพอพอพานออ่างไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ชีวิตจะมีความทุกข์นะ เมื่อเช้าก่อนที่ผมจะมาไลฟ์สดเนี่ย ผมดูไก่ฝูงหนึ่งนะ เนี่ยไก่ที่เลี้ยงอยู่เนี่ย มันมี10 กว่าตัวมันเดินไปมีผู้นำตัวผู้นำฝูงเดินไปนะครับ ผู้นำฝูง พาเดินคุยเขี่ยใบไม้หากินแมลงชีวิตมันก็มีความสุขนะครับ อีกชุดหนึ่งก็แม่พาลูกไป10 กว่าตัวไปคุยเขี่ยแม่มันดีนะเป็นไก่เนี่ยหนึ่งไม่ต้องมีบ้านไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีเสื้อผ้านะครับ